สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันในเพจของฝาแฝดแสบ Channel อีกเช่นเคย ก็วันนี้เราจะมากินข้าวมื้อเที่ยงสำหรับผม เพิ่งเลิกงานมาก็จะมีนี่ น้ำพริก น้ำพริกนี่อันนี้คือคุณแม่ผมตำกับน้องผม แล้วก็อันนี้ก็จะมีผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งต้ม และนี่ถั่วพู และนี่คือเขาเรียกอะไรตากล้องกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบใช่ไหม กระเจี๊ยบนะ กระเจี๊ยบต้ม แล้วก็จะมีแกงส้มปลา อันนี้เป็นปลาทะเลแหละ แต่ผมไม่ทราบว่าปลาอะไรเอ่ย แล้วก็มีนี่ปลาปลาทู แล้วก็ปลาสวายแม่น้ำ แล้วก็ต้มส้มปลา ทับทิม ก็มาเดี๋ยวเรามากินกันเพื่อนๆ สำหรับใครที่หิวข้าวนะ ก็ไปกดข้าวมาแล้วมากินไปพร้อมๆผม นี่ผมก็จะมีข้าวเหนียวกับขนมจีน ไม่ต้องกินแบบ อะไรมากมาย กินตามภาษา เท่าที่เรามี ไปครับ เราปั้นข้าวเหนียวกันเลยอันดับแรก อืม นี่จิ้ม อืม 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 อร่อยมากเพื่อนๆ น้ำพริก น้ำพริกนี่พริก โคตรเผ็ด เผ็ดมากๆเลยเพื่อนๆ แต่อร่อย กลมกล่อมมาก โอ้โอ้โอ้ อืม นี่ ปลาทับทิมเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กินข้าวนะ รีบเลย ไปเอาข้าวแล้วมานั่งกินไปพร้อมๆกัน ซูมได้นะครับตากล้องซูมได้ อืม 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 ข้าวเหนียว นี่คือผักบุ้ง ไปครับ อืม อันนี้แกงส้มมะละกอ ปลาแม่น้ำ แล้วกล้องซูมมาที่นี่หน่อย ดู อืม ดูผมซดน้ำ อือหือ โคตรอร่อย ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝาแฝดแสบ Channel เช่นเคย อืม กระเจี๊ยบ อืม ข้าวเหนียวครับผมแล้วก็เอาน้ำพริกราดไปเลยโคตรอร่อยอ่ะเพื่อนๆเพื่อนลองไปทำกินได้นะ ท้องไม่เสียรับประกัน อืม ปลาทูเพื่อนดู ปลาทูตัวใหญ่ๆ นี่ <coughs> แซ่บจริงๆอืม อืม นี่ ถั่วพูเพื่อน ดูอืม หักเลย แล้วก็นี่ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ <coughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทุกช่องทาง สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นอะไรเนี่ย ฝากเพื่อนๆติดตาม <coughs> ติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้ ไปก่อนครับสวัสดีครับ